สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมไอทออโต้อีกแล้วเช่นเดิมครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีรถเข้าใหม่มานำเสนอ 1 คันครับ หน้าตาหล่อเหลาเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Honda Civic FE นะครับ 1.5 EL Plus Turbo ตัวรองท็อปปี 2021 ครับ สีขาวมุกรถมือเดียวจากป้ายแดง สภาพสวยเดิมน็อตไม่มีถอดน็อตไม่มีถอดเลยสำหรับคันนี้ป้ายทะเบียน 2ขอไข่นอนเนนนะครับ 6012 กรุงเทพมหานคร ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light LED ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย ส่วนล้อเนี่ยจะเป็นล้อแม็กอัลลอยปัดหน้าเงาครับ ขอบ 16 เดิมจากโรงงาน ดิสเบรก 4 ล้อ ระบบเบรก ABS ครับ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์ คันนี้รัดด้วยยางดันลอปปี 2024 สัปดาห์ที่ 10 ครับ ยางใหม่เลยนะ รหัสยาง 215/55 R16 ครับ ดอกยางเหลือๆครับ ยางใหม่ๆ สภาพสมบูรณ์ โครงสร้างหลักๆ ซุ้มล้อโช้คเดิมหมดครับ กระจกเดิมทุกบานครับ ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อย กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว LED ครับ มือเปิดแบบ Smart Entry ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ส่วนด้านในจะเป็นโทนสีดำล้วนครับ สวยมากนะครับ โครงสร้างหลักๆเสาบีน็อตไม่มีแกะไม่มีถอด สติกเกอร์เดิมหมดครับ แผงประตูเป็นโทนสีดำครับ มีตกแต่งด้วยสีดำ black high gloss นะครับ เพิ่มความสวยงามเพิ่มความหรูเข้าไป กระจกเป็นออโต้ครับ ระบบ central lock กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ผมแตกต่างจากตัว FC ค่อนข้างเยอะเลยนะดูสวยดูหรูขึ้นครับ ตัวแอร์เนี่ยนะฮะจะเป็นแบบตารางนะฮะคล้ายๆรังผึ้งนะครับสวยมากครับ ปรับอุณหภูมิได้ปกตินะ มีระบบHonda Sensing ให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ส่วนพวงมาลัยหนัง multifunction ครับ Airbag 6 จุดครับ Cruise Control Paddle Shift มีให้ครับ ใครที่สนใจทักมาได้ครับผมนะปุ่ม Engine Start นะครับผมเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องยนต์ดูหน้าจอเรือนไมล์กันสักหน่อย เรือนไมล์สวยงามเลยครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมเลขไมล์127,743 โลนะครับไมล์แท้นะครับเครื่องทรงเครื่องเสียงหน้าจอทัชสกรีนแบบแนวตั้งครับ ตัวนี้นะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะ เชื่อมต่อบลูทูธรองรับ Apple CarPlay นะฮะไฟสองแผนที่ต่างๆครับ ที่กริบแว่นมีให้ครับ ส่วนแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมนะ ดีไซน์แอร์ของโฉมนี้สวยมากครับ ตกแต่งด้วยสีดำเงานะครับ ช่องชาร์จไฟ USB เกียร์ออโต้ CVT ครับ สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ Eco Mode เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮกุญแจรีโมทครบทั้ง 2 ดอกนะครับผม ใครที่อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ ขายอยู่ในราคาเพียง 699,000 บาทเท่านั้น เบาะก็เป็นเบาะหนังเดิม สภาพสมบูรณ์ครับ ไม่ยับไม่แตกไม่ขาดปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับครับ ใครที่หาอยู่ทักมาได้เลยนะครับ ราคาเนี่ยโหต้องบอกว่าจับต้องได้เลยนะ เปิดตัวล้านกว่าครับ เปิดตัวล้านนิดๆนะครับผมสำหรับโฉมนี้สำหรับรุ่นนี้ครับ 1.5 EL Plus Turbo นะครับ ผมขายอยู่ 699 เท่านั้น ด้านหลังกว้างๆนั่งสบายครับ มีช่อง USB ให้ครบถ้วนครับ ที่พักแขนต่างๆมีให้นะครับผม ที่วางแก้วครับเบาะสภาพสมบูรณ์หลังคาเดิมฝ้าเดิมครับ เม็ดอาร์ตเดิมทุกเม็ดครับ เม็ดอาร์ตสวยเนียนเดิมทุกเม็ดครับ warranty โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ ด้านท้ายสวยๆ ไฟท้ายนี่ต้องบอกว่าโฉมนี้ไฟท้ายสวยมาก เป็น LED ทั้งสองฝั่งนะครับ ด้านล่างตกแต่งด้วยไฟทับทิม แล้วก็กล้องมองหลังติดกับตัวรถก็มีมาให้เรียบร้อยครับ ห้องเก็บของทั้งกว้างทั้งลึกครับ ใช้งานง่ายนะครับ น่าใช้ประหยัดน้ำมันและก็แรงด้วยนะครับผมขับมันมากบอกเลยว่าเครื่อง1,500เทอร์โบเนี่ยขับมันมากสนุกมากครับ นะพร้อมกับความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผมนี่โครงสร้างครับ รอยซีลและรอยเชื่อมด้านหลังเม็ดอาร์ตเดิมฝากระโปรงเดิมหมดครับ รอยตรงรอยซีลครับ ตัวเล็บจิกเข้าปกติเลยนี่นะฮะ ซ้ายขวาเดิมหมดครับ สวยๆ เนียนๆ จากโรงงานแบบนี้ นะครับผมนะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับ 0894807362 ผมไอทออโต้ครับ ยินดีให้บริการเบอร์โทร add ไลน์ได้เลย นะครับ ด้านซ้ายด้านขวาสวยทั้งสองฝั่ง นะครับมือเปิด Smart Entry ทั้งสองฝั่งครับ น่าใช้มาก ใครที่อยากเป็นเจ้าของ Civic FE ทักมาได้นะครับผมราคาพอๆกับ Accord นะ ราคาพอๆกับ Accord ตัว Gen 9 เลยนะครับผม แต่พี่ได้ Honda Civic FE นะฮะ 1.5 EL Plus Turbo นะครับ คันนี้เป็นตัวรองท็อป รองมาจากตัว RS Turbo เท่านั้น นะครับผมพี่ๆท่านไหนอยากได้ทักมานะครับ ดูโครงสร้างน็อตเน็ตไม่มีถอดเลย สภาพสวยกริบไมล์แท้นะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้ตรวจสอบได้นะครับ Honda Sensing Honda Lane Watch มีมาให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันบ้าง มาดูเครื่องยนต์กันครับผม สวยมากนะครับ สะอาดสะอ้านเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็ปรับสภาพเรียบร้อยนะครับ ตัวรถพร้อมตั้งขาย ผมสตาร์ทเครื่องไว้อยู่ด้วยนะ นิ่งเงียบตามสไตล์ Honda เลย นะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับ 1.5 ลิตร 1,500 ซีซีนะแต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบครับ แรงม้าสูงมาก ภายในเครื่องแห้งๆครับ รอย mark รอย QC ชัดเจนนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มรั่วซึมนะครับ รถ body สวยเดิมทั้งคันครับ โครงสร้างเดิม warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ เบ้าโช้คหัวน็อตเดิม โครงสร้างเดิมหมดครับคานด้านในฮะเดิมๆสวยๆฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีไขครับ แก้มซ้ายแก้มขวาคานหน้าเดิมหมดครับผม ใครที่อยากเป็นเจ้าของนะครับผม Honda Civic FE นะครับ 1.5 EL พัทเทอร์โบนะครับ คันนี้ตัวรองท็อปนะป้ายแดงล้านกว่าๆครับ วันนี้ผมขายอยู่เพียงแค่ 699,000 บาทครับ อยากเป็นเจ้าของโทรมาสอบถามกันได้ครับ 0894807362 เบอร์โทร add ไลน์ได้เลยนะครับ อยากเข้ามาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้ที่บริษัทธออโต้ ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์มีนบุรีกรุงเทพครับ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้านะครับ สาขา 2 นะครับ ตรงนี้ผมถ่ายคลิปอยู่นี้เนี่ยจะอยู่ซอยสุวินทวงศ์1/1 เลยนะครับ อยู่หน้าปากซอยติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลยครับ แล้วพบกันครับผม